ตอนนี้ผลมันยังไม่ออกนะครับ ท่านผู้กำกับก็ยังคุยกับผมนะครับ ว่ามันอาจจะไม่ใช่การล่วงละเมิดทางเพศก็ได้ น้องอาจจะเป็นแผลอย่างอื่นนะครับ แล้วคุณแม่อาจจะเข้าใจผิดไป ผมว่า ขาดการตรวจสอบ เขาไปดูกล้องวันที่พาผู้สื่อข่าวไปนะครับ แล้วไปดูกล้องไปดูอะไรเรียบร้อยแล้วเขารู้ตัวเองเนี่ยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นในศูนย์นะครับ ถ้าเกิดว่ามีสามัญสำนึกนะครับ จริงๆเขาต้องขอโทษทางศูนย์นะ
มันไม่ได้เข้าข่ายว่าแบบ
ไอ้ไอ้จอยโทรมา
ความเป็นไปได้ที่จะถูกเหตุอาจจะมีเหตุการณ์ล่วงละเมิดในศูนย์นะคะทางคุณต้นอ้อเนี่ยมีท่าทียังไงบ้างไหม
เขาดูกล้องเขาก็ไม่เหมือนเขาก็เบาลงอ่ะ
แล้ววันที่เข้าไปที่ศูนย์เนี่ยทางพมจ.เป็นคนนำเราและนักข่าวเข้าไป และทางผอศูนย์เนี่ยเป็นคนอนุญาตให้สื่อมวลชนเนี่ยเข้าไปตรวจสอบ
คุณต้นอ้อค่ะงัดเอกสารหลักฐานพม.จังหวัดชลบุรีนะคะออกหนังสือแถลงชี้แจงสวนผอ.ศูนย์ออทิสติกค่ะหลังโล่ร้องขอความเป็นธรรมกับทนายตั้มนะคะเสียหายถูกใส่ร้ายปมเคสเด็กออทิสติกแปดขวบค่ะถูกล่วงละเมิดพาสื่อบุกไปถึงที่ศูนย์นะคะพูดชี้นำไม่เป็นความจริงเรียกได้ว่าช่วงนี้ทำอะไรก็ดูจะเป็นเรื่องเป็นราวให้ได้คอยแก้ไขชี้แจงกันอยู่เรื่อยเลยค่ะเรื่องเก่ายังไม่ทันซามีเรื่องใหม่มาให้ปวดหัวอีกแล้วสำหรับคุณต้นอ้อประธานมูลนิธิเป็นหนึ่งนะคะจากกรณีเคสล่าสุดค่ะที่เธอถูกร้องมาทางเพจนะคะเพื่อขอความช่วยเหลือแม่ของเด็กหญิงออทิสติกวัยแปดขวบรายหนึ่งค่ะจากจังหวัดชลบุรีติดต่อมาที่มูลนิธิเป็นหนึ่งนะคะเพราะสงสัยว่าลูกสาวนั้นถูกล่วงทางหรือไม่ โดยเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมค่ะเพจเป็นหนึ่งนะคะได้มีการโพสต์ข้อความค่ะว่าเด็กหญิงออทิสติกอายุแปดขวบถูกล่วงละเมิดทางเพศหลังจากแม่ไปรับน้องกลับจากศูนย์ที่ดูแลออทิสติกแห่งหนึ่งซึ่งเพจเป็นหนึ่งนะคะก็ได้ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือเด็กค่ะแล้วก็มีการอัปเดตเคสนี้เรื่อยๆนะคะแม่ค่ะคาดว่าลูกเนี่ยน่าจะถูกล่วงละเมิดทางเพศแม่เล่านะคะว่าคุณแม่เองเนี่ยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมาก่อนค่ะแม่มีลูกสาวสองคนค่ะหนึ่งในนั้นคือลูกสาวที่เป็นออทิสติกวัยแปดขวบค่ะได้รับการช่วยเหลือดูแลนะคะจากศูนย์ดูแลเด็กออทิสติกแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีคุณแม่ค่ะได้โอกาสเข้าไปทำงานที่ศูนย์ด้วยแล้วก็ได้นำลูกเข้าไปฝึกพัฒนาการโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะทำงานอยู่ที่ศูนย์เกือบสามปีค่ะจนวันเกิดเหตุนะคะคือวันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมาคุณแม่ได้เล่าว่าแม่ป่วยเป็นซึมเศร้าค่ะกับทาลัสซีเมียในช่วงแรกๆเนี่ยก็ไปทำงานบ้างหยุดบ้างจนถึงวันหนึ่งนะคะไม่ไหวแขนขาอ่อนแรงจึงได้ลาหยุดยาวค่ะจนถึงวันที่สี่สิงหาคมมีเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์ค่ะนำของมาเยี่ยมและเสนอให้คุณแม่นั้นนำงานกลับมาทำที่บ้านเช้าพาน้องไปส่งที่ศูนย์นะคะเย็นก็ไปรับกลับวันที่ห้าสิงหาคมค่ะตกเย็นนะคะแม่ไปรับน้องเพื่อที่จะรับกลับบ้านน้องก็เริ่มมีอาการดูซึมเล็กน้อยค่ะและน้องได้จับมือของแม่ไปนวดที่ท้องน้อยไม่หยุดนะคะจนน้องหลับไป ต่อมาในวันที่ หก สิงหาคมค่ะแม่ก็ไปส่งน้องอีกตามปกตินะคะแล้วก็ไปรับกลับค่ะแต่น้องมีอาการงอแงเล็กน้อยแล้วจับมือของแม่ค่ะเพื่อไปนวดที่ท้องน้อยอีกเหมือนกับเมื่อวานนะคะบอกว่าเจ็บแม่ก็ยังไม่ทันได้คิดนะคะว่าลูกนั้นถูกกระทำจนวันที่ เจ็ด สิงหาคมในช่วงเช้าเวลาประมาณ เก้านาฬิกาค่ะน้องปวดท้องค่ะคล้ายกับอาการปวดอุจจาระนะคะแม่ค่ะจึงได้พาน้องเข้าห้องน้ำแต่ในตอนที่น้องเนี่ยเบ่งอุจจาระกลับมีเลือดไหลออกมาจาก และดูเหมือนตรงอวัยวะมีแผลฉีกขาดด้วยแม่จึงได้พาน้องขึ้นรถไปโรงพยาบาลทันทีเพื่อต้องการทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับน้องเบื้องต้นในวันนั้นคุณหมอแจ้งว่าน้องถูก จริงและตอนนี้น้องยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อให้ยาฆ่าเชื้อซึ่งทางด้านของคุณแม่เองก็พร้อมที่จะให้พ่อเลี้ยงได้รับการตรวจสอบเช่นกันเพราะว่าทางศูนย์แย้งมาว่าน้องอาจจะถูกคนในครอบครัวกระทำหรือไม่ต่อมาค่ะทางด้านของคุณเป็นหนึ่งได้ประสานไปทางพม.จังหวัดชลบุรีเพื่อพูดคุยหาทางออกค่ะหาทางช่วยเหลือนะคะแล้วก็นำตัวผู้กระทำความผิดค่ะให้มารับโทษให้ได้และหากว่าน้องถูกกระทำในศูนย์จริงๆเนี่ยจะได้หาทางแก้ไขป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีกทางศูนย์ที่รับดูแลเด็กค่ะก็ยินดีให้ตรวจสอบนะคะแล้วก็ได้มอบคลิปกล้องวงจรปิดในช่วงที่แม่เด็กสงสัยว่าเกิดเหตุกับน้องให้กับทางสื่อและพม.ทั้งหมดนะคะทางพม.ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วและอยู่ในระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยหลักฐานต่างๆต้องสอดคล้องกันกับผลการตรวจร่างกายของน้องด้วยซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบจนต่อมาในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมค่ะผอ.ศูนย์ส่งเสริมทักษะชีวิตบุคคลออทิสติกจังหวัดชลบุรีได้เดินทางนะคะเข้าไปร้องขอความเป็นธรรมค่ะกับนายษิทราเบี้ยบังเกิดนะคะหรือว่าทนายตั้มค่ะปมถูกอินฟลูเอนเซอร์สาวนะคะใส่ร้ายกล่าวหาว่ามีการล่วงละเมิดทางเพศเด็กออทิสติกจนทำให้ได้รับความเสียหายค่ะเจ้าหน้าที่ก็หมดกำลังใจในการทำงานนะคะโดยผอ.ค่ะได้เล่าให้ฟังว่าเมื่อวันที่ ห้าหก สิงหาคมค่ะแม่นะคะซึ่งเป็นผู้ปกครองของเด็กหญิงคนหนึ่งที่เรียนอยู่ในศูนย์ค่ะพาลูกมาที่ศูนย์นะคะปรากฏว่าวันที่ เจ็ด สิงหาเนี่ยแม่พบว่ากางเกงในของลูกสาวนั้นมีคราบเลือดจึงสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นต่อมาทางอินฟลูเอนเซอร์สาวชื่อดังก็ได้นำสื่อมวลชนเนี่ยบุกเข้าไปยังศูนย์แล้วก็มีการแถลงข่าวทำนองว่าเด็กหญิงถูกล่วงละเมิดทางเพศภายในศูนย์กล่าวหาว่ามีเด็กออทิสติกในศูนย์มีอารมณ์ทางเพศสูงด้วยทำให้สังคมเชื่อว่าทางศูนย์มีการทำร้ายน้องและมีเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศจนได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากตนจึงได้ตัดสินใจเดินทางเข้ามาขอความเป็นธรรมนะคะกับทนายตั้มให้ช่วยเหลือเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมซึ่งผอ.ค่ะบอกว่ายังไม่ขอพูดยืนยันว่าเกิดเหตุดังกล่าวจริงหรือไม่แต่ขอยืนยันเป็นภาพกล้องวงจรปิดแทนว่าจากการตรวจสอบไทม์ไลน์เนี่ยไม่พบว่ามีการล่วงละเมิดอย่างแน่นอนทนายตั้มนะคะกล่าวว่าอยากให้อินฟลูเอนเซอร์สาวเนี่ยได้ตรวจสอบอะไรอย่างละเอียดก่อนตนได้ติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วตอนนี้เนี่ยต้องรอผลตรวจร่างกายของน้องว่ามีการถูกล่วงละเมิดทางเพศจริงหรือไม่ฝากถึงประธานมูลนิธิสาวด้วยว่าวันที่ดูกล้องวงจรปิดและไม่พบการกระทำผิดเนี่ยถ้ามีสามัญสำนึกก็ควรที่จะขอโทษตั้งแต่วันนั้นไม่ใช่ปล่อยให้เรื่องเกิดความเสียหายเช่นนี้
ไม่ได้พูดตรงๆนะครับว่าเกิดเหตุการล่วงละเมิดในศูนย์แต่พูดชี้นำมีการพาผู้สื่อข่าวนะครับไป ที่ศูนย์นี้แล้วก็มีการแถลงข่าวเกิดขึ้นก็จะมองทางศูนย์เป็นในแง่ลบแล้วว่าเฮ้ยศูนย์นี้ดูแลไม่ดีมีการล่วงละเมิดกันตอนนี้ผลมันยังไม่ออกนะครับท่านผู้กำกับก็ยังคุยกับผมนะครับว่ามันอาจจะไม่ใช่การล่วงละเมิดทางเพศก็ได้น้องอาจจะเป็นแผลอย่างอื่นนะครับแล้วคุณแม่อาจจะเข้าใจผิดไป
มันไม่ได้เข้าข่ายว่าแบบ
ไอ้ไอ้จอยออกมา
ความเป็นไปได้ที่จะถูกเหตุอาจจะมีเหตุการณ์ล่วงละเมิดในศูนย์นะคะทางคุณต้นอ้อเนี่ยมีท่าทียังไงบ้างไหม
พอเขาดูกล้องเขาก็ไม่เหมือนเขาก็เบาลงอะณตอนที่เขาดูเขาดูกล้องหมดแล้วเนี่ยเขาก็ทำข่าวเลยทำข่าวลงเพจเลยอะแล้วเขาก็ยังถามเราเลยว่าลงประมาณนี้ได้ไหมซึ่งเราดูแล้วอะโอเคเพราะว่า มันมันไม่ได้เป็นการใส่ใส่ความเราแล้ว
ผมว่า ขาดการตรวจสอบเขาไปดูกล้องวันที่พาผู้สื่อข่าวไปนะครับแล้วไปดูกล้องไปดูอะไรเรียบร้อยแล้วเขารู้ตัวเองเนี่ยว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นในศูนย์นะครับ ถ้าเกิดว่ามีสามัญสำนึกนะครับจริงๆเขาต้องขอโทษทางศูนย์นะ
ขณะในวันเดียวกันค่ะท่านผู้ชมค่ะทางด้านของคุณต้นอ้อได้แจ้งนะคะว่าไม่ได้เคยปักปำใครเลยไม่ได้เอ่ยชื่อศูนย์ไหนเลยนะคะตนได้รับการติดต่อจากทางผู้ปกครองของเด็กผู้เสียหายนะคะว่าเด็กถูกล่วงละเมิดทางเพศที่ศูนย์ออทิสติกแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีซึ่งตนได้ตรวจสอบไล่ไทม์ไลน์เรื่องที่มันเกิดขึ้นนำมาเรียบเรียงและโพสต์ลงทั้งจากทางฝั่งของพ่อเลี้ยงเด็กหญิงวัยแปดขวบนะคะแล้วก็ฝั่งศูนย์ที่ดูแลเด็กออทิสติกซึ่งเรื่องของไทม์ไลน์แล้วก็ได้รับข้อมูลมาตรงกันกับทางพม.เคสนี้ผลการพิสูจน์ทางการแพทย์ยืนยันแล้วว่าเด็กถูกล่วงละเมิดทางเพศจริงแต่ถูกล่วงละเมิดจากใครยังไม่สามารถทราบได้ต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์อีกครั้งขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องที่ก็ได้รวบรวมภาพพยานหลักฐานจากกล้องวงจรปิดศูนย์ดังกล่าวไปแล้วและได้นำสารคัดหลั่งจากตัวพ่อเลี้ยงน้องชายพ่อเลี้ยงไปตรวจสอบเพื่อหาตัวกระทำผิดแต่กับทางฝั่งของศูนย์นั้นเธอไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงได้เผยวันที่ตนลงพื้นที่ไม่ทราบเลยด้วยซ้ำว่าเป็นศูนย์ไหนมีเพียงแต่ประสานไปยังพม.จังหวัดชลบุรีเท่านั้นซึ่งจากการที่ลงพื้นที่ร่วมกับพม.จังหวัดชลบุรีแล้วก็มีสื่อไปถ่ายทำนั้นทางพม.จังหวัดเป็นคนนำเธอและนักข่าวเข้าไปซึ่งเธอเนี่ยไม่ได้บุกเข้าไปผอ.ศูนย์เป็นคนอนุญาตให้สื่อเข้าไปตรวจสอบเข้าไปเช็คภาพกล้องวงจรปิดด้วยกันซึ่งภาพหรือว่าคลิปจากกล้องวงจรปิดที่ถูกนำไปเผยแพร่ยืนยันเลยไม่ได้มาจากทางมูลนิธิเป็นหนึ่งแน่นอนหลังจากนี้จะขอหนังสือนะคะจากทางพม.มาชี้แจงแล้วเพราะว่าเธอค่ะไม่ได้ทำงานเองแค่ร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐอย่างเจ้าหน้าที่พม.เท่านั้น
แล้วเราก็ไม่เคยเอ่ยชื่อว่าศูนย์ไหนทางโรงพยาบาลเนี่ยเขามีผลแพทย์ออกมาแล้วเบื้องต้นว่าถูกล่วงละเมิดทางเจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่เอากล้องวงจรปิดทั้งหมดภายในศูนย์นะคะแล้วก็ตรวจ สารคัดหลั่งของทางพ่อเลี้ยงแล้วก็ของทางน้องชายพ่อเลี้ยงเรียบร้อยแล้วแต่ว่าของในศูนย์เนี่ยตรงนี้อ้อไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงได้แต่อ้อรู้แค่เบื้องต้นว่าตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้นำเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดกล้องวงจรปิดสิบหกตัวนะคะทั้งหมดเนี่ยภายในศูนย์เนี่ยมาไว้ที่ ที่สอบสวนแล้วในส่วนว่าใครจะเป็นคนกระทำเนี่ยอ้อไม่ได้ปักปำว่าใครเป็นคนกระทำแต่เรื่องราวไทม์ไลน์เนี่ยมันออกมาจากวันที่เด็กอยู่ที่ศูนย์ เราก็เลยพูดไปตามไทม์ไลน์ที่พ่อแม่เขาแจ้งมาเท่านั้นเองค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าออทิสติกไหนอ้อไม่ได้ระบุเลยซึ่งวันนั้นเองอ้อไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าศูนย์ออทิสติกไหนเพราะว่ามันมีหลายศูนย์จนอ้อประสานงานไปทางพมนะคะอันนี้ไปถามพมชลบุรีได้เลยแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะถ้าถ้ามันเป็นเรื่องเป็นราวอย่างนี้เองเนี่ยอ้อก็ต้องให้ทางพมชลบุรีเป็นคนยืนยันแล้ววันที่เข้าไปที่ศูนย์เนี่ยทางพมจเป็นคนนำเราและนักข่าวเข้าไป อ้อไม่ได้บุกเข้าไปนะคะอ้อไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอยู่ตรงไหนและทางผอศูนย์เนี่ยเป็นคนอนุญาตให้สื่อมวลชนเนี่ยเข้าไปตรวจสอบมานั่งดูกล้องวงจรปิดด้วยกันนะคะเอาแฟลชไดรฟ์ไปจิ้มกล้องวงจรปิดด้วยกันซึ่งกล้องวงจรปิดตรงนั้นเนี่ยอ้อไม่ได้เอามาอยู่แล้วเพราะอ้อไม่ได้ไม่ได้ต้องการอะไรเลยเพราะว่าตรงนี้เป็นที่นักข่าวเป็นคนเอามานะคะส่วนใครจะเอาคลิปอะไรไปลงเนี่ยแล้วแต่เลยค่ะไม่ได้มาจากทางเป็นหนึ่งแน่นอน
ล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะขณะที่ทางด้านของทนายตั้มและผอ.ได้ไปออกรายการดังมาแล้วนะคะต่อมาค่ะทางด้านของคุณต้นอ้อเมื่อวานค่ะก็ได้มีการฟาดกลับด้วยหนังสือแถลงจากทางพม.จังหวัดชลบุรีนะคะโดยเอกสารดังกล่าวค่ะมีใจความว่าสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชลบุรี ยี่สิบสอง สิงหาชี้แจงกรณีต้นอ้อเป็นหนึ่งเยี่ยมศูนย์ส่งเสริมทักษะชีวิตบุคคลออทิสติกชลบุรีโดยประธานศูนย์ส่งเสริมทักษะชีวิตบุคคลออทิสติกจังหวัดชลบุรีได้ให้ข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมว่าศูนย์มีการล่วงละเมิดทางเพศเด็กออทิสติกทั้งที่ไม่เป็นความจริงทำให้ศูนย์ได้รับความเสียหายประธานศูนย์ส่งเสริมทักษะชีวิตบุคคลออทิสติกกล่าวว่ากรณีนี้ก่อนที่ต้นอ้อเป็นหนึ่งจะเข้าไปแถลงข่าวที่ศูนย์ไม่ได้มีการสอบถามหรือว่าตรวจสอบกล้องก่อนแต่ข่าวเนี่ยได้ออกไปก่อนแล้วพอตอนที่เข้ามาทางศูนย์เนี่ยก็ได้เอาไทม์ไลน์จากกล้องให้ดูซึ่งเขาคงเห็นว่าไม่น่าจะใช่แล้วก็มีท่าทีที่อ่อนลงแต่ก็ไม่ได้พูดแก้ไขอะไรตนก็ไม่อยากจะพาดพิงต่อว่าในส่วนนั้นสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชลบุรีขอเรียนชี้แจงว่าต้นอ้อเป็นหนึ่งได้โทรศัพท์ประสานมายังพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชลบุรีในวันที่ สิบสาม สิงหาคมและต่อมาจึงได้มอบหมายให้นักสังคมสงเคราะห์ลงพื้นที่พร้อมต้นอ้อเป็นหนึ่งในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมโดยได้ประสานขออนุญาตประธานศูนย์ก่อนลงพื้นที่แล้วในการลงพื้นที่เยี่ยมศูนย์ครั้งนี้ได้มีการพูดคุยข้อมูลต่างๆกับประธานศูนย์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นไปได้ด้วยความเรียบร้อยโดยคุณต้นอ้อค่ะได้ระบุข้อความประกอบเพิ่มเติมนะคะว่าชี้แจงกรณีเคสน้องออทิสติก แปด ขวบถูกล่วงละเมิดในวันที่มีการลงพื้นที่ตรวจสอบทางมูลนิธิเป็นหนึ่งได้มีการประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชลบุรีก่อนลงพื้นที่แล้วและทางเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมได้มีการแจ้งและประสานงานไปยังศูนย์ออทิสติกดังกล่าวแล้วมิได้เป็นการบุกรุกเข้าไปโดยพลการแต่อย่างใดโดยทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ออกแถลงการฉบับนี้เพื่อยืนยันข้อเท็จจริงดังกล่าวจึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบในส่วนของแม่เด็กที่แจ้งมากับทางเราและให้ไทม์ไลน์ตั้งแต่ต้นเราได้ลงข้อมูลผู้แจ้งแล้วก็ไม่ได้ปรักปรำทางศูนย์แต่อย่างใดเลยเราไม่เคยเอ่ยชื่อเลยว่าเป็นศูนย์แห่งไหนส่วนผลการตรวจสอบของเด็กเดี๋ยวต้องรอทางนิติวิทยาศาสตร์และการสืบสวนของตำรวจว่าน้องถูกกระทำจากใครหรือจากอะไรเราไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงกระบวนการตรงนี้ได้เรามีหน้าที่แค่ส่งต่อเรื่องราวเข้าสู่กระบวนการเท่านั้นหากมีความคืบหน้าอะไรจะแจ้งให้ทราบอีกทีค่ะก็ไม่แน่ใจเลยนะคะว่าสิ่งที่ผอ.เข้าใจค่ะเกิดจากการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนหรือไม่อย่างไรก็ตามนะคะขอให้เรื่องนี้ค่ะน้องออทิสติกที่ถูกกระทำได้รับการช่วยเหลืออย่างดีที่สุดค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel Top DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ Top DARA นะคะ